ไม่เคยกันเลยอ่ะ
โอ้ยปลาเยอะมากเลย เอาเลยลูก ให้เลยลูก
น้ำมันกระเด็นเหรอพ่อ
<laughs> กระเถิบขึ้นมาอีกดิ อีกขั้นหนึ่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งลูก ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเออ
เอ้ยกลัว
ให้เลย ให้อาหารเลย ไม่ตอดหรอก เอาเลยลูก โอ้โหปลาเยอะมากๆเลย มีกี่ตัวเนี่ย นับได้ไหมจ้าจ๋า
ไม่ได้
ลองโยนให้ตรงขาดิ มันจะได้มาอยู่ใกล้ๆขาจ้าจ๋า
เอา พ่อลองทำให้หนูดูได้เอาขาลงไปถอดรองเท้าด้วย
ไม่เอา เดี๋ยวมันกัดขาพ่อ
มันไม่กัด
เอาเร็วเร็วรีบให้เร็ว
โอ้ยมันขึ้นมา
รีบให้เลยลูก โอ้เยอะมากๆเลย เร็วรีบให้เร็วลูกร้อน น่าดูดิดูพี่เขาให้แล้ว เยอะมาก เร็วให้เร็วรีบให้เร็ว โอ้เยอะมากๆเลย อ้าวตกลงยังไงเนี่ยฮะแล้วซื้อมาแล้วเนี่ยฮะ
ให้ตรงอื่นดีกว่า ให้ตรงอื่นนะ
ให้ตรงไหนฮะหนูยกมา มานี่มาเดี๋ยวพ่อจะให้ดูมา หยิบมา
ไป
หยิบมาเร็ว
ขี่
<laughs> หยิบมาเดี๋ยวพ่อให้ดูมา นี่
พ่อคะลูกเคยเหยียบขี้แมวด้วยอะคะ
ไม่ใช่ขี้แมวขี้นก
ไม่ใช่เราอยู่ที่บ้านหนูเคยเหยียบขี้แมวด้วย
อ๋อ
หนูดูอะ หนูไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเยอะไหมล่ะนี่อ่ะ
ทำไมอะนก
ไม่ได้ให้นกนี่ไงเห็นไหม โอ้โหเป็นไงเป็นไง เยอะไหม
ไปตรงอื่นดีกว่า
นกมันมาแย่งเลยเนี่ยโอ้โหเอาไปตรงไหนมันจะไปตรงไหน
ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น ไปตรงอื่นเถอะพ่อ พ่อไปตรงอื่นไป
เอาไป ไปตรงไหน เยอะมากเลย ตรงไหนอ่ะมันร้อนนะลูกฮะ เอาจะให้ตรงไหนก็ให้เร็ว แดดร้อนแล้วลูก นกมาแย่งแล้ว แล้วปลาเขารออยู่เขาหิวมากแล้วลูก เขาหิวมากแล้ว โอ้ยมีปลาดุกด้วย เอาไง
ให้กระป๋องไปคืน